เรียกได้ว่าเป็นวันแห่งความหวังของบรรดาคอหวย ซึ่งใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 โดยเหล่าบรรดาคอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะจากคนดังหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นแนวทางเลขเด็ดในงวดนี้ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้ฮือฮาอีกครั้ง หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กวัดศิริบุญธรรมได้ออกมาแชร์โพสต์ภาพจอมปลวกคล้ายพระเกจินั่งสมาธิในป่าที่สวนดอกไม้ดาวเรืองปานใจติดกับลักกี้ฟาร์มในชุมชนภูเงินบ้านกกค้อตำบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูลักษณะคล้ายกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่เสหรือพระอาจารย์อดุลธรรมประสาทอดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพารามอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูทำเอาหลายคนบอกว่าขนลุกพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่ามหัศจรรย์ธรรมชาติแฮชแท็กรอลุ้นเด้อพี่น้องโดยยังได้มีการจุดธูปพบว่าเลขที่ได้คือ 114 โดยชาวบ้านและชาวเน็ตต่างแห่กันเข้ามาสาธุพร้อมกับนำเลขไปลุ้นรางวัลในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นี้ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปเหล่าบรรดาคอหวยต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากแชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไปบางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นสาธุพร้อมนำเลขไปลุ้นรางวัลงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนี้ให้ลูกได้ถูกรางวัลเนเดอร์ให้ได้ถูก3ตัวตรงๆนะครับขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ในขณะนี้ โดยคลิปเป็นเหตุการณ์ขณะที่เขานั่งชิลที่หน้าประตูอพาร์ตเมนต์ บังเอิญเห็นเด็กชายที่ดูค่อนข้างเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน มีป้ายชื่อของคอ สะพายกระสอบสีเหลือง ในขณะที่มือถือถุงกระสอบใบใหญ่ และสายตาคอยมองผ่านถังขยะ เพื่อค้นหาขวดและพลาสติก คาดว่าจะเก็บไปขายแลกเงิน ด้วยความเวทนาและเอ็นดูเขา จึงส่งเสียงเรียกเด็กชายคนดังกล่าวมาหา ก่อนมอบขวดพลาสติกที่ไม่มีเครื่องดื่มแล้วจำนวน2ขวด ใส่รวมลงไปในกระสอบ เพื่อเพิ่มพลังและจิตวิญญาณ ในการทำงานให้เด็กชายตัวน้อยๆ ที่ขยันขันแข็งออกมาหารายได้ และก็ไม่ลืมเอ่ยถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ สงสัยว่าครอบครัวมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดทำไมเด็กตัวน้อยๆแค่นี้ต้องออกมาทำงานหาเงินแล้วแต่คำตอบที่ได้กลับมานั้นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงปรากฏว่าแท้จริงแล้วครอบครัวของเด็กชายคนนี้ไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินแต่เพราะตัวของเขาเองโดยเด็กชายเล่าว่าเป็นเพราะเขาขี้เกียจเกินกว่าจะเรียนจึงได้ลงโทษให้มาเก็บขยะเช่นนี้และพอบอกว่าจะไม่เรียนพ่อแม่ก็สอนบทเรียนชีวิตให้เขาทันทีให้ผมเริ่มธุรกิจโดยการเก็บขวดหาเลี้ยงชีพถ้าปฏิเสธที่จะเรียนพ่อแม่จะส่งไปเก็บขยะไม่เรียนก็ควรเก็บขยะตอนนี้กลับไปเรียนไม่ได้แล้วเมื่อเห็นเด็กชายเล่าให้ฟังด้วยความเศร้าหมองราวกับได้เรียนรู้จากประสบการณ์อย่างลึกซึ้งแล้วเจ้าของคลิปจึงแนะนำให้กลับไปขอโทษพ่อกับแม่และกลับไปตั้งใจเรียนให้ดีในส่วนความคิดเห็นจากชาวเน็ตหลายคนบอกว่าทั้งรู้สึกเศร้าและตลกบางคนเห็นด้วยกับแนวทางของพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้เสียนิสัยและจะได้เติบโตเป็นบุคคลที่ดีขณะที่บางคนกังวลว่าการให้บทเรียนเช่นนี้อาจทำให้ลูกตกอยู่ในอันตรายเมื่อออกมาเดินในที่สาธารณะคนเดียวเช่นนี้ สืบเนื่องจากประเด็นที่สมาชิกแฟนเพจกลุ่มเบเกอรี่พอเพียงโพสต์ภาพพร้อมตั้งคำถามถึงสิ่งแปลกปลอมที่เจอในไข่ไก่ที่ซื้อมาพร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่ามีใครเคยเจอไหมคะมันคืออะไรอะคะอยู่ในไข่แข็งๆซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกตรงกันว่าเป็นไข่ปลอมต่อมาทางด้านดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้ออกมาให้ความรู้ต่อประเด็นดังกล่าวผ่านทางเฟซบุ๊กว่าสิ่งแปลกปลอมที่พบในไข่ไก่ตามรูปที่แชร์กันนั้นเท่าที่เช็คดูน่าจะเป็นความผิดปกติของไข่ที่เรียกกันว่า Rat Egg ปกติผู้บริโภคจะไม่ค่อยได้เห็นปนออกมาขายทั่วไปกับไข่ไก่ที่มาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานในการเพาะเลี้ยงไข่ไก่เนื่องจากมันมักเกิดกับแม่ไก่ที่มีอาการป่วยและวางไข่ที่ผิดปกติจะดูเป็นก้อนคล้ายกับไข่แดงที่ถูกนำไปทำให้สุกแล้วอาจมีตั้งแต่ขนาดเล็กๆไปจนถึงขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับไข่ไก่ปกติและเมื่อผ่าครึ่งจะเห็นเป็นหลายๆชั้นซ้อนกันอยู่ที่สามารถแกะออกมาเป็นชั้นๆได้ดูคล้ายกับไข่แต่มันไม่ใช่ไข่จริงๆแล้วมันเป็นผนังเยื่อบุของท่อนำไข่ผสมกับพวกหนองและสิ่งอื่นๆรวมตัวกันจนเป็นก้อนจากนั้นก็เคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่ในระบบสืบพันธุ์ของแม่ไก่จนมีรูปร่างคล้ายกับฟองไข่สรุปคือถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมในไข่ไก่โดยมีรูปร่างคล้ายไข่แดงที่สุกแล้วมีชั้นๆแบบนี้ก็น่าจะเป็น Rat Egg ซึ่งมันไม่ใช่ไข่จริงๆแต่มันเป็นเนื้อเยื่อผสมกับหนองจึงควรจะทิ้งไปไม่เอามาบริโภค อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าอึ้งเป็นอย่างมากภายหลังจากชายชาวอินเดียวัย 31 ปีที่อาศัยอยู่ในเวียดนามเข้ารับการรักษาด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรงหมอถึงกับอึ้งตรวจเจอปลาไหลขนาด 65 เซนติเมตรแถมยังมีมะนาวยัดอยู่ในทวารพร้อมแจงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงโดยเคสคนไข้รายนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองฮานอยโดยคนไข้ชายชาวอินเดียวัย 31 ปีเข้ารับการรักษาด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรงแพทย์ได้ทำการเอ็กซเรย์ต่อมาผลตรวจพบว่าภายในร่างกายของคนไข้มีปลาไหลขนาดราว 65 เซนติเมตรมันอยู่ในสภาพที่ดิ้นอยู่โดยทางแพทย์ได้ใช้กล้องเอนโดสโคปเพื่อผ่าเอาปลาไหลออกซึ่งขณะผ่าเอาปลาไหลออกแพทย์พบมะนาวที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เซนติเมตรปิดกั้นทวารหนักของชายคนนั้นแพทย์จึงต้องเปลี่ยนมาใช้กล้องส่องแทนหลังผ่าตัดช่องท้องพบว่าลำไส้ของชายถูกปลาไหลกัดทำลายผนังลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงก่อนเคลื่อนตัวเข้าสู่ช่องท้องโชคดีที่แพทย์เอาสิ่งแปลกปลอมออกแล้วเย็บให้อย่างปลอดภัยอย่างไรก็ตามหลังจากการวินิจฉัยพบว่าคนไข้ชายรายนี้มีภาวะเยื่อบุช่องท้องอักเสบอย่างรุนแรงโดยจากการซักถามอย่างละเอียดพบว่าผู้ป่วยมีปัญหาท้องผูกซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยยัดปลาไหลเป็นๆเข้าไปในทวารหนักตามคำบอกเล่าของชาวบ้านภายหลังจากการผ่าตัดฉุกเฉินแพทย์ได้ผ่าตัดลำไส้เทียมเพื่อช่วยในเรื่องการขับถ่ายโชคดีที่การผ่าตัดเป็นปกติและคนไข้สามารถไปพักฟื้นที่บ้านได้
Holy shit. I've never seen anything like this in my life. Oh my God. <laughs> This is crazy.
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ขนลุกในโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปวิดีโอเมื่อเกิดปรากฏการณ์ประหลาดฝูงแมลงปอนับแสนตัวบินว่อนทั่วทำนักท่องเที่ยวที่มาชายหาดแห่งหนึ่งของรัฐโรดไอแลนด์ต่างแตกตื่นบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นฝูงแมลงปอมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ชายหาดมิสความิคัสในเมืองเวเทอรีรัฐโรดไอแลนด์เมื่อมีนักท่องเที่ยวได้แชร์คลิปวิดีโอสร้างความหวาดผวาขณะฝูงแมลงปอกว่าแสนตัวบินว่อนทั่วชายหาดโดยนักท่องเที่ยวหลายคนต้องเอาผ้ามาคลุมศีรษะเอาไว้โดยข้อความใต้โพสต์ระบุว่าแมลงปอบุกหาดนับแสนตัวมันบินว่อนไปทั่วทุกที่มันน่ากลัวมากโลกกำลังจะแตกแล้วใช่ไหมขณะที่นักท่องเที่ยวอีกรายกล่าวว่ามันดูน่าเหลือเชื่อมากแมงปอเหล่านี้ไม่ได้รบกวนคนที่มาเที่ยวณขณะนั้นโดยฉากน่าตะลึงนี้ทำให้เขานึกถึงเครื่องบินรบ X-Wing จากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงปอในโรสไอแลนด์กล่าวว่า ฝูงแมลงปอเกิดขึ้นในช่วงการอพยพ ซึ่งปกติจะอยู่ระหว่างกลางเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าแมลงปอจะย้ายถิ่นฐานจากแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันในหนองบึงและหนองน้ำแห้ง ซึ่งเป็นไปได้อย่างยิ่งว่านั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ พวกมันสามารถเดินทางได้ในระยะไกลได้อย่างง่ายดาย ทั้งนี้แมลงปอยังเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ เนื่องจากแมลงปอกินยุงและแมลงศัตรูพืชอื่นๆ อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นอาหารของนก นอกจากนี้หากใครก็ตามที่ติดอยู่ในฝูงแมลงปอ พวกคุณไม่จำเป็นต้องกลัว แค่เพลิดเพลินไปกับปรากฏการณ์นี้ เนื่องจากพวกมันมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม